วันนี้เราจะเรียนเรื่องของการนำคลิปวิดีโอมาใช้งาน นะคะ ในการนำคลิปวิดีโอมาใช้งานเนี่ยลูกนะคะ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง ดู สอง แชร์ การแชร์ก็คือส่งต่อไปให้เพื่อน หรือส่งต่อไปให้ใครก็ได้ที่เรารู้จักนะคะ สาม save save ก็คือเก็บเอาไว้ ไม่ได้เก็บมาในเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่เก็บเอาไว้ในในตัว YouTube เพื่อจะดูครั้งต่อไปได้แบบนี้นะคะ ทีนี้คุณครูจะมาบอกว่าแต่ละวิธีเนี่ยมันสามารถทำได้อย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่า คลิปวิดีโอที่เราจะเผยแพร่ต่อไปนั้นจะต้องเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้คุณครูจะใช้คลิปวิดีโอที่มาจาก YouTube นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอที่เราดูอาจจะมาจากเว็บไซต์อื่นๆก็ได้ บางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีคลิปอยู่ในเว็บของเขา ไม่ได้อยู่ใน YouTube ก็มี เช่นอะไร เช่นอาจจะเป็นคลิปพวก ละครย้อนหลัง คลิปการเรียนการสอนที่เราเรียนคณิตศาสตร์ของสสวท เห็นไหมคะ คลิปแต่ละคลิปที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วเราก็เอามาใช้เรียนได้ อย่างนั้นอ่ะจะอยู่ในเว็บไซต์ของ อ่าของตัวเอง โดยที่บางเว็บไซต์ก็จะมีการผูกไว้ไว้ที่ YouTube ด้วย แต่บางเว็บไซต์นะเก็บเอาไว้ที่เว็บไซต์ของตัวเองเท่านั้น นะคะ อ่า เป็นวิดีโอที่เป็นประโยชน์นะคะ ที่เราจะใช้กันนะ อะไรที่เป็นประโยชน์ ประโยชน์ต่อการเรียน ประโยชน์ต่อการ ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เป็นประโยชน์กับตัวเราเองเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกต้นไม้ อาจจะเป็นการดูแลสุขภาพ อาจจะเป็นอ่า การเรียนเรื่องนาฬิกา เราก็เข้าไปหาอย่างเงี้ย อาจจะเป็นการปลูกต้นดาวเรือง อาจจะเป็นการทำอาหาร การประดิษฐ์ การทำการ์ดก็ได้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าการ สืบค้นวิดีโอที่เป็นประโยชน์ ประโยชน์นั้นอาจจะสร้างความบันเทิงก็ได้นะคะอ่าผ่อนคลายดูนิทานอ่าดูหนังดูละครอะไรก็ได้นะคะ ขอที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วเราจะไม่มีการส่งต่อคลิปวิดีโอที่ไม่เหมาะสม คลิปวิดีโอที่ไม่เหมาะสม เรารู้อยู่แล้ว คำหยาบคายไม่เหมาะสม การพนันนะ เอ่อหรือแม้อาจจะเป็นสื่อลามกอนาจารอะไรพวกนี้เราก็ไม่ควรที่จะส่งต่อแล้วไม่ควรดูด้วย นะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมก็คือการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะคะ เราจะศึกษาอะไรจาก YouTube จากคลิปวิดีโอต่างๆที่ทำแล้วให้เกิดประโยชน์ นะอ่ะทีนี้ ขั้นตอนแรกที่เราจะเข้าไปสืบค้นคลิปวิดีโอ เราก็จะต้องไปที่เว็บไซต์ของ Google ก่อนนะคะ ก่อนเข้าไปหา YouTube เราต้องคลิกเข้าไปใน Google ก่อน อ่าแต่ถ้าเกิดเครื่องใครนะคะที่ไม่ใช่เครื่องคอมพิวเตอร์นักเรียนก็อาจจะคลิกเข้าไปที่ไอคอนของ YouTube ได้เลยนะคะะพอคุณครูเข้ามาที่ Google นะคะ ถ้าเราไม่ได้ระบุว่าเราจะเข้า YouTube ตรงนี้เราก็พิมพ์ชื่อเรื่องไปได้เลย เช่นถ้าเราอยากจะรู้เกี่ยวกับ การทำ ทำ การ์ด อวยพรปีใหม่ สมมุติว่าเราอยากจะทำการ์ดอวยพรปีใหม่ที่แบบสวยๆในในแบบที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเอง หรือว่าการ์ดวันคริสต์มาสที่เราอยากจะทำนะคะ เราก็สามารถเข้ามาใน Google ได้เลยนะ แล้วเราก็พิมพ์สืบค้นได้เลย แล้วเราก็มาสังเกตซิว่าวิดีโอที่ขึ้นเนี่ยนะคะ จะมีตรงไหน ตรงนี้จะบอกว่าเป็นวิดีโอ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัววิดีโอ แสดงให้เราดู นะคะ เสร็จแล้ว คลิปวิดีโอไหนที่มาจาก YouTube ตรงนี้ก็จะแสดงคำว่า YouTube เห็นไหมคลิปวิดีโอไหนที่มาจาก YouTube ตรงนี้จะแสดงว่า YouTube นะคะ แต่ถ้าเกิดคลิปวิดีโอใดนะคะ ที่ อยู่ในเว็บไซต์เขาก็จะอยู่ข้างในเว็บไซต์นะคะ จะอยู่ข้างใน อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอคลิปวิดีโอ ที่เราสนใจแล้วนะคะ อย่างคุณครูเจอการ์ดอันนี้คุณครูชอบคุณครูก็คลิกเข้าไป อ่า ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คลิปวิดีโอเนี่ยตอนนี้จะมีโฆษณาแทรกมาเสมอเลย เราก็นะ ดูไปก่อน หรือถ้าเกิดว่าพอมีคำว่าข้ามโฆษณาได้ เราก็กดข้ามโฆษณานะคะ หรือ skip เอ ดี ไป
ครูครูครับ
อ่า
หนูกำลังเข้า YouTube เหมือนกันเลยครับ มีโฆษณาเลยครับ
เอออ่ะ
หนูก็กำลังทำเหมือนครูเลยค่ะ
ทีนี้วันนี้ ค่ะทีนี้ตัว
ครูครับผมกำลังเข้าเลยนะ
ตัวคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ นอกจากที่เราดูเสร็จแล้ว
ผมหัน นี่
อ่ะทีนี้ข้างล่างข้างล่างจะมี เวลาเราไปดูบางครั้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอ่ะแต่สิ่งที่เราจะรู้ก็คือกดไลค์เราก็กดให้ได้
กดให้เขาหน่อยก็ดีนะคะ
อ่าอันที่สองก็คือ dislike ก็คืออ้าวไม่ชอบอะไรอย่างนี้ อันที่สามคือกดแชร์ แชร์ตัวนี้คือการส่งต่อไปให้กับคนอื่น การส่งต่อนั้นนะไม่ได้ส่งไปทั้งวิดีโอ แต่เป็นการส่งนี่เลย ส่ง ลิงก์ที่เป็นตัวหนังสือให้กับผู้อื่นนะคะ
ครูครับ
ฟังก่อนนะ ทีนี้การส่งต่อเนี่ยเราจะเรียกว่าการแชร์ แชร์จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ พอเรากดเข้าไปที่คำว่าแชร์ปุ๊บ นะก็จะมีคำว่า copy C O P Y copy ตัวนี้หมายถึงการคัดลอก คัดลอกอะไร คัดลอกที่อยู่ของคลิปวิดีโออันนี้ การคัดลอกที่อยู่ของคลิปวิดีโออันนี้ คัดลอกแล้วเอาไปไหน เราจะต้องมีช่องทางที่ใช้ในการสื่อสาร ช่องทางนั้นก็เช่น ไลน์ เราอาจจะ copy แล้วก็ส่งให้คนอื่นใน ไลน์ เราอาจจะ copy แล้วส่งให้คนอื่นใน Facebook เราอาจจะ copy แล้วส่งให้คนอื่นในช่องแชทของ Zoom อันนี้ก็ได้นะคะ พอเรา copy เสร็จเราก็จะได้ตัวหนังสือตัวนี้เอาไว้นะคะ แล้วเราก็ทำการส่งไปให้กับผู้อื่นนะคะ กด copy หนึ่งครั้งนะคะเขาก็จะบอกว่า link copy to clipboard ถูก copy ไว้เรียบร้อยแล้วอ่าแล้วเราก็สามารถส่งให้คนที่เราอยากจะส่งให้ดูได้นะคะ อย่างเช่นคุณครูอาจจะส่งไปให้หนูดูในแชทซูมคุณครูก็ส่งนะก็คือไปคลิกขวาหนึ่งครั้ง ถ้าจะเข้าแชทซูมนะ คุณครูไปคลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วคุณครูก็กด paste P A S T E ที่แปลว่าวาง เสร็จแล้วเวลาเหมือนเดิมเราพิมพ์ข้อความ
ครูครับภาพมันไม่ขยับครับ
เสร็จเราก็กด enter
ครูครับ
นะคะ
ภาพมันไม่ขภาพมันไม่ขยับครับ
ลิงก์ ลิงก์ก็จะถูกส่งต่อไปนะจะถูกส่งต่อไปในช่องแชทนะอันนี้คือแชทซูมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใน
เฮ้ย
ไลน์ นักเรียนก็กดคลิกขวาใน ไลน์ แล้วก็กดวางได้นะคะอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างเฉยๆแล้วนักเรียนจะต้องทำอะไรในวันนี้หนึ่งนักเรียนดูคลิป ก่อนจะดูก็ดูด้วยว่าชื่อเรื่องของคลิปนี้ชื่ออะไรอ่ะสมมติอันนี้คุณครูนะคะ ให้นักเรียนดูเกี่ยวกับการทำการ์ดชื่อเรื่องก็คือห้าวิธีการทำการ์ดข้างล่างนี้เห็นไหม
เฮ้ย
ครูครับ
อ่า
ครูครับ
ห้าวิธีการทำการ์ดวันปีใหม่สวยๆแค่นี้ก็ได้ แล้วนักเรียนก็เขียนชื่อเรื่องอันนี้ใส่ในใบงานหน้าที่เจ็ดสิบเก้าอ่ะใครจะถามคุณครูว่ามา
ครูครับผมผมค้นหาเรื่องวิธีทำต้นคริสต์มาสได้ไหมอ่ะ
ได้
ไม่ดิ
คุณครูบอกเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์
สอนทำการ์ด pop-up
แล้วนักเรียนก็เอาเนื้อเรื่องนั้น เนื้อเรื่องนั้นมาจากไหน ดูแล้วนักเรียนได้อะไร นักเรียนก็เอาไปเขียนลงในใบงาน เสร็จแล้วเพราะอะไรบอกเหตุผลมาว่าทำไมถึงเลือกทำถึงเลือกดูคลิปนี้ เพราะอะไร เอออาจจะเป็นเพราะว่าหนูอยากจะประดิษฐ์สิ่งนี้อ่ะเพราะว่าหนูอยากจะทำการ์ดเพราะว่าหนูอยากจะประดิษฐ์ต้นคริสต์มาสบางคนบอกว่าหนูดูเรื่องการทำอาหาร เช่น อยากจะทำพิซซ่าหนูไปดูเรื่องทำพิซซ่าเพราะว่าหนูอยากจะหัดทำด้วยตัวเองอย่างเงี้ยนะเนี่ยเป็นวิเหตุผลว่าทำ แล้วเขียนขั้นตอนเลยหนูดูเสร็จว่า เขาบอกว่าเตรียมกระดาษใช่ไหมเตรียมกาวหนูเขียนเลยหนึ่งเตรียมกาวสองเตรียมกระดาษต่อไปดูอ้าวใช้ดินสอวาดใช้กรรไกรตัดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เขียนอธิบายเนื้อเรื่อง นะคะ ส่วนใครที่ดูเกี่ยวกับนิทานบางคนก็บอกว่าหนูดูนิทานได้ไหม หนูชอบอ่านนิทาน ได้นะ นิทานก่อนนอนอ่ามีนิทานให้เราดูเนี่ยหนูชอบเรื่องนี้หม้อวิเศษ อ่ะหนูก็เขียนเลยนี่เรื่องหม้อวิเศษแล้วหนูดูจนจบดูเรื่องอะไรหม้อวิเศษอ่ะเรื่องราวเป็นยังไง ผู้ชายคนนี้ไปที่ไหนเนี่ยหนูก็เขียนเล่าเรื่องมา เหตุผลว่าทำไมถึงดูเรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะว่า หนูชอบ ชอบอ่านนิทานนะ หรือว่าหนูอยากจะฟังเพื่อความเพลิดเพลิน ฟังเพื่อ เป็นข้อคิดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเกิดหนูชื่นชอบนิทานอันนี้หนูอาจจะส่งให้เพื่อนหนูก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
ครับครับ ครูครับเหตุผลที่สนใจกันมากเขียนแปลว่าเพราะเอามาส่งครูได้ไหมครับ
ไม่ได้ จะมาบอกว่าเพราะเอามาส่งครูล่ะ นะ เรื่องไหนอะที่หนูสนใจทำไมหนูถึงดูล่ะ จะมาบอกว่าดูเพราะคุณครูสั่งอย่างเงี้ยเหรอ มันไม่ใช่เหตุผลที่แบบว่าเป็นแรงจูงใจในการดูเลย ใช่ไหมอันนี้คุณครูให้หนูเลือกตามอิสระแล้วนะว่าหนูจะไปดูเรื่องอะไรก็ได้
เหตุผลกะ ครูครูครับ เหตุผลการที่หนูเลือกกระไอ้กระปุกออมสินนั้นก็เพราะว่าหนูอยากมีกระปุกออมสินที่เก็บของ ไว้ซื้อหุ่นยนต์ครับ
อ่าอยากทำประดิษฐ์อยากประดิษฐ์กระปุกออมสินด้วยตัวเองอย่างเงี้ยได้ อ่า เขียนให้เหตุผลไป โอเคนะ ทีนี้ทีนี้ มีใครที่ไม่สามารถเข้า YouTube ได้ด้วยตัวเองไหม ไม่น่ามีแล้วนะ มีใครที่ยังเข้า YouTube ด้วยตัวเองไม่ได้ มีเปล่า มีใครหาคลิปวิดีโอด้วยตัวเองไม่ได้ มีไหมคะ อ่าไม่มีนะแสดงว่าตอนนี้หนูสามารถหาได้อ่ะคุณครูให้หนูหาแล้วก็นั่งทำใบงานได้เลย
ครูครับ
ผมกำลังทำอยู่ครับ
แล้วต้องส่งให้คุณครูด้วยนะ
ครับ ครับ
ถ่ายรูปส่งที่ลิงก์ Padlet
คุณครูครับหนู
ลิงก์ ลิงก์ไลน์เหรอครับ
อะไรเอ่ย
คุณครูครับหนูเก็บไว้ทำกับ
ส่งงานเหมือนกับที่ลูกเต๋าไง
พ่อได้ไหม
หนูส่งลูกเต๋าที่ไหน
ครูครับ
อ่า คุณครูให้หนูส่งลูกเต๋า
ครูครับ
ส่งงานที่ลิงก์เดียวกับลูกเต๋า
ครูครับ ครูครับ ครูครับ
ครับ
ครูครับก็มาเขียนชื่อคลิปไม่ตรงได้ไหมครับที่แกมมาจะเรื่องสอนกวาดบ้านชื่อคลิปเขาบอกว่าสอนกวาดบ้านแบบถูกวิธีแกมมาแต่แกมมาเขียนย่อว่าสอนกวาดบ้านอย่างเดียวได้ไหมครับหรือไม่ได้
ได้ได้ ได้ อ่ะ
คุณครูครับ
ส่ง งานก็คือถ่ายส่งที่ลิงก์ลิงก์อะไร ลิงก์ Padlet ที่หนูเคยส่งงานลูกเต๋าเนี่ยลูก ที่ห้องหนูเคยส่งมา ที่เดิม นะคะ ลิงก์ Padlet ก็คือ padlet dot com slash ยดาพร slash p สองสองห้าหกสี่ อ่า
คุณครูครับ
คุณครูส่งให้ในช่องแชทถ้าเกิดใครจำไม่ได้ ว่ายังไงครับผม
หนูเก็บไว้ทำกับพ่อได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
ครูครับแกมมาออกคือแกมมาครับกดปุ่ม home ออกจากซูมไปแต่ยังไม่กด leave meeting พอไปดูใน YouTube มันมันตัดเสียง YouTube ออกอะครับ
มันต้องติ๊กที่เครื่องหนู คือเครื่องหนูเนี่ย เครื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยลูก มันจะมี
ไม่ครับอันนี้แกมาเรียนใน
แต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณครู
ไม่ครับแกมาเรียนใน iPad ครับเราจะไปหาคลิป
เรียนใน iPad เนาะ แล้วตรงคลิปอะมันถูกปิดเสียงเปล่า
ใช่ครับ
ไอคอนมันอะ
ไม่ได้
ไอคอน volume อะ
ไม่ได้ปิดเสียงคือกาม่าครับกดปุ่ม home ออกจากหน้า จอซูมไปอยู่ในคลิปแล้วเสียงมันเบาจนแทบไม่ได้ยินคือกาม่ารู้สาเหตุครับเพราะว่าเขากลัวไปสนใจแต่เรื่องอื่นไม่สนใจเรื่องประชุมเลยเขาก็เลยจะลดเสียงอย่างอื่นให้เบาลงครับแต่คิดมันคนที่เขาพูดเขาเป็นผู้หญิงที่เสียงเบามากครับมันก็เลยทำให้แทบไม่ได้ยินเสียงเลยกาม่าเก็บไว้ทำทีหลังได้ไหมครับ
อ่ะ โอเค ครับ ทีนี้ที่เป็นอย่างนั้นอะเพราะว่าเครื่องเนี่ยเขาจะโฟกัสแค่อุปกรณ์เขาเรียกโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่ง หมายความว่าถ้าเราใช้ซูมเป็นหลัก เขาก็จะให้เราโฟกัสอยู่ที่ซูม เพราะว่าซูมเนี่ยใช้ทั้งลำโพง ก็คือได้ยินเสียงที่คุณครูพูด แล้วแกมมาเองก็ใช้ทั้งไมค์ที่แกมมาพูดมาโต้ตอบกับครู
ค่ะหนูมีคำถามค่ะเมื่อกี้หนูไปเข้าห้องน้ำมา
อ่ะ เป็น เป็นช่องทางสื่อสารกันอยู่
ต้อง
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราไปเปิดอย่างอื่น อย่างอื่นนั้นก็จะเบาลง แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เราสามารถติ๊กตั้งได้ นะคะ
แต่แกมมาเป็นโทรศัพท์
ครูครูครับ
อ่ะเพราะฉะนั้น
ผมทำได้
ตอนนี้หนู
ผมทำได้ครับ
ลองเปิดในโน้ตบุ๊กครับ มันทำได้เหมือนที่ครูพูดเลยครับ มันเสียงดังเท่าๆกัน
อ่ะ เพราะฉะนั้น
ครูครับ
ครูครับ
คุณครู
ผม
ส่ง
อนุญาต
ใช้คอม
ให้หนูทำทีหลังได้ ถ้าเกิดว่าหนูดูคลิปแล้วฟังไม่ได้ยินทำทีหลังได้แต่ถ้าเครื่องใครทำได้ตอนนี้ก็คือทำไปเลย
ครูครับ ครูครับต้องส่งไหมครับ
การ์ดที่ที่มาให้ทำการ์ด
ครูครับต้องส่งไหมครับ
ถ่ายส่งเข้าไปที่ลิงก์แพดเล็ตอันนี้ค่ะถ่ายส่ง
ลิงก์เหรอครับ
ใช่
ครูส่งลิงก์ไปในไลน์อีกทีได้ไหมครับ
ในแชทเนี่ยครูส่งไปแล้ว แชทซูมอันเนี้ย
ครูส่งไปในไลน์ อีกทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับหนูจะเริ่มปันหนูจะเริ่ม ฟังเลยนะคะ
โอเค
สามารถเขียนแค่ชื่อเรื่องกับเหตุผลไปก่อนนะครับส่วน
เอาคุณ คุณครูคะหนูขอทำพร้อมได้ไหมเพราะหนูไม่มีเพราะหนูจะไปซื้ออุปกรณ์อยู่
เนื้อหายังไม่เขียนครับเพราะว่า ว่ามันดูยาก
อะไรนะ
อันอันนี้ต้องทำแล้วก็ส่งครูแต่หนูค่อยทำได้ไหมเพราะหนูยังไม่มีอุปกรณ์เดี๋ยวหนูไปซื้อกับแม่
อุปกรณ์อะไร อุปกรณ์อะไรพักทีมา วันนี้ทำใบงานนะ
ค่ะ
ดู YouTube แล้วเขียนเรื่องลงในใบงานนะ คุณครูไม่ได้ให้หนูประดิษฐ์อะไรเลยนะ พักทีมาคุยกับครูก่อนลูก
โอ้
ขอไปงานอันไหนนะคะ
ได้ได้ค่ะแล้วหนูไปดูในใบงานแล้วหนูก็จด
อ่าหนูเปิดใบงาน ใบงานคุณครูไม่ได้ให้ประดิษฐ์อะไรเลย คุณครูแค่ให้ดู YouTube แล้วเขียนเนื้อเรื่องลงมา เออ คุณครูไม่ได้ให้หนูประดิษฐ์การ์ดหรืออะไรเลยนะ แล้วที่เขาถ่ายรูปก็คือถ่ายรูปส่งหน้าใบงานที่หนูทำเสร็จแล้วอ่ะ หน้านั้นนะส่งมาให้คุณครูในลิงก์
ใบใบใบงานอันไหนนะคะครู
ครูครับแค่เนี้ยเหรอครับ แค่เนี้ย
ใบงานอยู่หน้าไหนหน้าเจ็ดสิบเก้าใช่ไหม
ครูครับต้องเรียนหน้าไหนครับ
อะไรนะ
ต้องเรียนหน้าไหนครับ
หน้าเจ็ดสิบเก้า
อ้าวเหรอครับ
ดู YouTube เสร็จแล้วเขียนเนื้อเรื่องลงไป เขียนเหตุผลด้วย แล้วเขียนชื่อเรื่องด้วย
ประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ คุณครูท่านใดครับเป็นเจ้าของรถ
เอาเรื่องอะไรดีอะ นิทาน
ครูครับระหว่างรอกาม่าทำยังไงดีนะครับระหว่างรอเพราะมันไม่มีอะไรทำ ครูครับกาม่าทำงานไม่ได้แล้วระหว่างรอจะทำยังไงดีล่ะครับเพราะว่ากาม่าเบื่อไม่มีอะไรทำ
ออกจากซูมก็ได้นะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงสามหนูค่อยเข้าซูมใหม่ เพราะว่าบางคนถ้าไม่ออกจากซูมจะไม่ได้ยิน
เดี๋ยวนะ
YouTube ใช่ป่ะ เออ
ครูอ้อมมาทำดีกว่า
ก็ได้แล้วแต่หนู ถ้าใครจะดู YouTube เลยนะตอนนี้คุณครูอนุญาตให้ออกก่อนแล้วก็ สิบโมง สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีก็เข้าห้องมาใหม่ ประมาณนี้ หนูจะได้ทำงานเสร็จไปเลย หรือใครบอกว่าหนูจะไปทำตอนเย็นได้ไหมได้นะคะ คุณครูอนุญาตให้ออกจากซูมได้นะแล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่ตอนที่สิบ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีเตรียมเรียนวิชาที่สามต่อ
ครูครับ
ค่ะเพิ่ม
หนูอ่ะจะดูแล้วหนูก็จะประดิษฐ์ด้วย เออครูมีงานส่วนตัวไหมครับ
เอาให้ดูอันที่
หนูจะส่งรูปที่หนูประดิษฐ์ไปให้
ส่งมาให้หรือไปหาเองครับ
ส่งมาได้ แต่งานที่ครูจะใช้จริงๆคือหน้าเจ็ดสิบเก้าแต่ถ้าเกิดว่าหนูทำแล้วออกมาเป็นชิ้นได้ก็ดีอยู่นะ
และ แล้วจะส่งที่ไหนล่ะ
วิชาการงานห้องครูใครสอน
Teacher บูบีค่ะ
Teacher บูบีสั่งงานประดิษฐ์หรือเปล่า มีไหม ยังไม่มี
ไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มีเหรออ่ะงั้นก็ไม่เป็นไร
อืม Teacher บูบีเคยสั่งงานประดิษฐ์ค่ะ
อ๋อส่งกันไปแล้วสิ
คุณคุณคุณครูค่ะคุณครูช่วยส่งลิงก์ให้หนูอีกทีได้ไหม
ของหนูยังอยู่ค่ะ
ค่ะโอเคถ่ายส่งไปให้ใช่ไหม พักทีมาคุณครูส่งให้ในแชทซูมเนี้ยถ้าพักทีมาไม่ทันนะคุณครูส่งให้ครูอ้ำแล้วเดี๋ยวให้ครูอ้ำส่งเข้าห้องอีกทีหนึ่ง ในไลน์กลุ่ม ลิงก์เนี่ยนักเรียนลูกจะอยู่ที่เว็บไซต์ของปสองนะ สามารถไปดูได้ตลอดเพราะว่าลิงก์อันเนี้ยคุณครูไม่ได้เปลี่ยน ไม่ใช่สิลิงก์อันเนี้ยคุณครูใช้ตั้งแต่เทอมสองมาตอนเทอมหนึ่งนะไม่เอาละ ตอนเทอมหนึ่งคุณครูตรวจให้คะแนนหนูไปหมดแล้ว เทอมหนึ่งมีอันเดียวคืองานที่เป็นระบายสีหน้าเสือ พอหลังจากเทอมสองมาก็จะมามีลูกเต๋าใช่ไหมมามีลูกเต๋าแล้วก็มี อันเนี้ยอันอันเนี้ยคืออันที่สอง ดูคลิปจาก YouTube แล้วเขียน
ครับ
ครับพุทธิพัฒน์
แล้ว ให้ดูตรงที่ครูส่งมาให้หรือให้ไปค้นหา
ค้นหาด้วยตัวเองเรื่องอะไรก็ได้ครับ
เองครับ
ที่คุณครูส่งให้เนี่ยส่งให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราสามารถส่งลิงก์ให้เพื่อนได้ในนี้ เออ คุณครูบอกแล้วนะ เรื่องอะไรก็ได้ที่หนูสนใจไปดูแล้วเขียนมานะ คุณครูไม่บังคับว่าเรื่องอะไร
การนำคลิปวิดีโอจากอินเทอร์เน็ต
เนาะ
ที่มันมีความรู้ใช่ไหมคะ
มาใช้งาน ต้องเขียน
ใช่ค่ะ
ชื่อคลิปวิดีโอที่นักเรียนสนใจ
โอเคค่ะ
อ่า เลือกอะไรก็ได้ที่หนูสนใจ เกี่ยวกับเรื่องเรียนก็ได้ เรื่องงานประดิษฐ์ก็ได้ ทำการ์ด งานปลูกต้นไม้ ทำอาหารอะไรได้หมดเลย
หนูว่าพับกระดาษดีกว่าเพราะว่าหนู
ได้ได้
น่าจะได้พับกระดาษเพราะว่า
เออ
อันอื่นเนี่ยหนูถ้ามันใช้อุปกรณ์เยอะแยะหนูกลัวมันจะพัง
<laughs> หรือไม่ต้องงานประดิษฐ์ก็ได้ สมมติว่าหนูอยากรู้เรื่องการทำอาหาร เอ๊ะ
โอ้โหอย่าบอกเลยค่ะไข่เจียวหนูไหม้ไปเลย
เออ เออ การทำไข่เจียวอย่างไรให้ฟูกรอบอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ตอนทำไข่เจียวไข่เจียวหนูยังไหม้เลยค่ะ
ก็ไปดูแล้วก็ ไม่ได้ทำจริงก็ได้เราแค่ดูเฉยๆ
ไข่เจียวหนูยังไหม้เลยค่ะ
ดูนิทานก็ยังได้เลย อ่านนิอ่าเขาเรียกอะไรนะ ดูนิทาน นิทานเรื่องนี้สอนอะไรกับเราอย่างเงี้ย เออ นิทานเรื่องราว
หนูไม่ชอบดูนิทานหนูไม่ใช่เด็กแล้ว
<laughs> ไม่ใช่เด็กแล้ว
ผมชอบมากเลย ตอนเช้านี้ผมอ่านหนังสือนิทาน
เออ
หนังตอนเด็กๆหนูมีหนังสือนิทานเยอะมาก
ใช่ไหม
เยอะเป็นกองอ่ะ
เป็นการ์ตูนเลย
เออ ใครที่จะเข้า YouTube ตอนนี้แล้วสมมติเข้าแล้วไม่ได้ยินเสียงหนูสามารถออกจาก Zoom ก่อนได้นะคะ แล้วพอหนูทำงานเสร็จก็สักสิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีหนูก็เข้าห้องมาใหม่ เข้าห้อง Zoom มาใหม่ เนาะ เพราะของครูเนี่ยคุณครูให้หนูดู YouTube เสร็จแล้วเขียนเรื่องมา เนื้อหาคุณครูตรงเนี้ยก็จะจบแล้ว คุณครูก็จะไม่ได้สอนอะไรเพิ่มละ คุณครูแค่รอดูหนูว่าหนูทำงานเสร็จเรียบร้อยหรือเปล่า